ฟ้อนฟ้อนฟ้อน
ฟาดฟาดฟาด
เออ
โอ้
โอ้ยังเทเลยวะ
ยังเทเลยครับ
โอ้ยังเทเลย ขึ้นนกไป อยู่สองไม้ ไม้แรกนกป่า ไม่มา ไม้ที่สองมาแต่ว่ามาแล้วน่าจะเป็นตัวเมียหรือลูกนกนี่แหละ ผมกับอาจารย์ชัยกำลังจะเดินเข้าหมายนะครับ ช่วงเช้าเป็นยังไงเล่นไปเมื่อเช้า
เช้านี้มาสายครับผม
โอ้เสือสวยเนาะ
เสียโอ้เสียงามครับเสียแล้วเนี่ย
โอ้เสือเสืองามเสืองามเฮจันโปเสืองาม
น้องใต้ไอ้มาใส่ครับ
เออเป็นที่เรียบร้อยครับผมกับเขามานี่โอ้หลายครับ ก้อยเนื้อครับ ต้มปลาดุกเคลื่อนเคลื่อนครับผัดเผ็ดหมูปลาครับย่างปลาดุกเคลื่อน
อย่างหมู
ย่างหมูปลาครับ
อืมขวดแหนม
หัวแหนมครับนี่มา
ต้มต้มปลาดุกว่าไว้ยัง
เอ่อต้มปลาดุกครับนี่
อืม ว่อนว่อนว่อนน้ำยักน้ำยักเลยว่ะเว้ย
เอาฟ้อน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 
ฟาดฟาดฟาด
เออ ใส่เพลงให้
ตีใส่โอ้ยหาหัวเลย
มาสวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็พาทุกท่านเดินทางมาสัมผัสบรรยากาศท่ามกลางป่าภูเขาอย่างเช่นเคยนะครับผมมาถึงหมายเก้าโมงนะทุกคน มาต่อนกเขาใหญ่นะวันนี้ก็เดินทางมาหลายท่านเลย มาเที่ยวหาที่ ราชบุรี บ้านอาจารย์โตแล้วก็บ้านอาจารย์โปะนะทุกคน
ซอยไหนไหม
เอ
ขี่รถไปเข้าไปไหนวะได้ที่เอารถยนต์ไปจอดในอีก
อ
นี่เอาเปรียบอีกแหละ
เรียบสิ
รถเข้าไปเลยบ่
เอารถเข้าไปเนี่ย
เดี๋ยวพาไปเปิดคลิปก่อนนี่
เปิดคลิปเปิดคลิป สายแล้ว
มานี่ครับผมอาจารย์โตสวัสดีครับสวัสดีเออ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ผมมาเที่ยวหาอาจารย์โตนานมากแล้วไม่ได้มาเป็นเดือนเดือนกว่าสองเดือนแล้ววันนี้อาจารย์โตเป็นตัวไหนมาเลย
เอาเจ้าสีนวลครับเซลสีนวลมาครับนี่เจ้าสีนวล
เออเจ้าสีนวลนะครับผมนี่ก็เปรียวๆหน่อยนึงเนาะ
อืมจะเลยยี่สิบแต้มแล้วครับ
เออ จะเลยยี่สิบกว่าแต้มแล้วเนาะโอ้ถือว่าโอ
เออ
เอาของแถมา
เคเลย
เอา
เว้ย
สีนวลกับอ่างหน่อยมาฝึก
เออขอให้มันมาแล้วกันแต่ว่ามาถึงหมายสายมากๆเลยแต่ว่าหมายโคตรสวยเลยทุกคน
ครับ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  สวยครับนกหลายนกหลาย
เออนอกหลายอ้าวนี่อาจารย์โป๊ะสวัสดี
เดี๋ยวน้ำ
อ้าวเลยครับ
ครับโอ้วันนี้อาจารย์โป๊ะใส่เสื้อสวยเลยเนี่ยโอ
โอ้
้
เจ๋วเจ๋ว
เสื้อม่วนไง่กรุ๊บว่ะเดี๋ยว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 จะแจกทีมงานแจกพี่โตตัวหนึ่งด้วย
เออ
เออวันนี้อาจารย์โป๊ะเป็นตัวไหนมาเอ่ย
เจ้าร้อน
อืม
แล้วก็นกใหม่ยังไม่มีชื่อตัวนะ
โอ้มาฝึกด้วยเนาะ
เอาติดติดมา
อ่ะเขาขอให้มันหมายแล้วกันเปิดคลิปสั้นๆวันนี้
ครับครับครับ ขอได้กำขา
เออนี่อาจารย์ชัยเป็นไงมาอาจารย์ชัยสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เออยืนขึ้นนิดหน่อยให้ เป็นไงเอาตัวไหนมาวันนี้
นี่มาต่อเดียวครับผม
เอาตัวไหนมา
เอานาจ้ามาไล่ครับผม เพราะว่ามันใกล้สิฮอดงานแข่งเมืองกาญล่ะครับ
พูดไทยพูดไทยหน่อย
เอานาจ้ามาตัวเดียวเข่งๆเหมือนเดิมครับผม
เออ
เพราะว่ามันใกล้จะถึงงานแข่งเมืองกาญแล้วก็เลยเอามาเคาะสนิมครับผม
เหรอ
ช่วงนี้ก็เล่นแต่สายเมืองไปนะครับ
อืม
ก็พอได้กำขาครับผม
เจอเจอการมางานแข่งครับ
อ่ะ โอ
ก็ไปงานแข่งก็ทักทายกันด้วยนะครับ ทีมงานม่วนไง่กรุ๊บครับผม
ครับอ่ะก็ขอให้มันหมัน
ฝากติดตามด้วยนะครับ
มันมาแล้วกันวันนี้มาสายแล้วเก้าโมงแล้วเนี่ย
แจ๋ว
มานี่อินท่านจารย์พลสวัสดีครับมาจารย์พลอินขึ้นหน่อย
สวัสดีครับ
เออ เป็นไงวันนี้เอาตัวไหนมาเราเดินทางมาไกลเลย
เอา แสนคมมาหาอุด
เออแสน
มาเคาะสนิม
แสนคมกับมหาอุดนะครับ
หลายเดือนแล้วไม่ได้ออก
เนาะเดือนกว่าสองเดือนแล้วมั้งโอ้นี่อาจารย์พลก็เสื้อสวยเนี่ย
อืมอืม
โอ้เสื้อม่วนไง่กรุ๊บครับผมใครอยากได้ก็ทักมา
ทักมาทักมา
<laughs> โอเคก็ขอให้มันมาแล้วกันเนาะ
เออ
เออมานี่พี่วีรศักดิ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้พี่วีรศักดิ์เอาแก้วกลางวานมาหรือเปล่า
แก้วกังวานมาครับ
โอ้มาล่าสุดเก็บสามเก็บสองเก็บสามนะแก้วกลางวานนะครับผม เดี๋ยวอาทิตย์นี้มาลุ้นกันว่าจะ มีเตรียมหรือเปล่าเนาะกับเทนคู่ใจ เออเดี๋ยวเปิดคลิปกันไวๆหน่อย วันนี้สายมากๆเลย
สายแล้วครับวันนี้
อ่ะขอให้มันมาแล้วกันครับผม อ่ะ ส่วนผมเอาเป็นเจ้าคมเพชรนะครับผมคมเพชรก็ยังเป็นสถานะนกฝึกอยู่นะครับผมเฉลยแค่ห้าตัวเอง นะเดี๋ยวก็รอลุ้นกันสายแล้วเดี๋ยวผมรีบเปิดคลิปแล้วก็รีบเข้าหมายกันครับไปทุกคนลุ้นกันว่าจะมีใครได้แต้มหรือเปล่า
ฮะ
มาทุกคนเอาเสื้อให้จานโตครับเนี่ยให้จาน
โอ้ถอดเสียใส่ได้ครับ
เออลองดูครับ เสื้อได้ ใส่ดูครับสวยๆครับเสื้อม้วนในกรุ๊ป
ลองเบิ่งกันนะเสีย เพิ่นว่าที่ให้ไปงานแข่งน้ำมาสั่นเพิ่นว่า
รูดซิปกัน
มีซื้อมาบ่
เออ
โอ้ จานโปเพิ่นใส่ไปแล้วอันนี้ เดี๋ยวผมมาเนี่ย
อืม
ทางไหนนอกมาเนี่ย
ละ
นกกันไส้ป่ะ
สองกุกนกปลามั้ง
จานไส้เดียวสองกุกเหรอ
โอ้พอดีเลยได้เนาะ
โอ้เดียวโอ้งามครับ
โอ้
โอ้
เออ
โอ้ขอบคุณหลายครับ
เออเสียงมันไงกุบยางเท่ได้บาทนี่
โอ้ยมันมันไม่หมวกใส่ว่ะคันไม่หมวกใส่คือเท่ก็นี่อยู่ว่ะ
เออโอ้ อ่ะ
โอ้พอดีเลย
ใครอยากได้ครับผมเสื้อสวยม้วนไงกรุบครับลายพรางโอ้ใส่มือใส่มอนดีได้เนาะ
เออมืนดีว่ะ
โมฮอนเด้
นี่กันยุ่งในพร้อม
เออมัน
ยังหนาเลยตัวนี้
มันเป็นเสื้อกันยูวีได้
เออ กันแตกันแดด
เออกันเสียงแดดได้เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ไปได้นะ
ปาร์ตี้บัณฑิต
อย่างสวยครับผมจานโตอ่ะโอเค
ว่าได้ใส่หมวก
นี่ อีกตัวหนึ่งให้พี่วีรศักดิ์ไซส์ L ครับ
โอ้ขอบคุณมากครับ
เออลองลองใช้ดูลองใส่ดูครับถอดถอดใส่ใส่ดูเลย
โยนทิ้งไว้ครับนี่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเลย ไอเสือมันไงกรุบครับเทือหมาน ใส่ไปเกี่ยวข้าวได้นะทุกคน เสือไม้มันอยากค่ายบ่วะ บ่
กันยุ่ง
โอ้สวยๆเลยครับ
เอออย่างสวยครับม่วนไงกรุบครับผม ไซส์ L
มีข้างหลัง
เออนี่ ไอ้ลองสวมเบิ้งหูดซิปออกมันจังสวมได้มีซิปข้อพร้อม เสื้อเกียรติ วี ไอ พี ครับเกียรติพรีเมียมตัวนี้
โอ้นิ่มดีตัวนะใส่สบายเลย
อืม ให้สบายครับ
โอ้ใส่สบายตัวละ
ราคาโคตรแพงครับนี่ราคาห้าร้อยเก้าสิบนะครับนี่ตัวหนึ่ง เออ พี่บีแกตัวเล็ก <laughs> ล็อกในหน่อยนึง เออเท่ๆนี่ขนาดไซส์ L นะทุกคนโอ้แต่ว่าพี่โตนี่อย่างเท่เลยล่ะดูดิ
เออใส่พอดีเลยเนาะ
เออไทยหมวกกันแม่ไทยหมวกไทยไทยครับไทยกูนอกไว้เลยนะ
มันหุ่นดีเนาะ
เออโตใส่พอดีเลยว่ะ
จานโตมันหุ่นดีเนาะ
โอ้นี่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 ยกพะเนียดเลยนี่ยกถ่ายรูปเลยนี่
เออ ยกโป้หน่อย
โอ้
โอ้อย่างเท่เลยว่ะ
ยังเพจเลยครับ
โอ้อย่างเท่เลย
เออ
อ่ะโอเคครับผมมันหมานมานี่ใส่เสื้อแล้ว
ถ้าไม่เยี่ยมมาหาเออโอเคครับ
ใส่ไปเกี่ยวเข่าแล้ววันนี้
ใส่เกี่ยวเขา
เกี่ยวเข่ากูมัน
ใส่ตัวนกเออเนาะ
ใส่ตัวนกใส่ตัวนก มาทุกคนโอ้ ผมก็เข้ามาที่สวนปาล์มนะ ขึ้นนกไป อยู่สองไม้ ไม้แรกนกป่าไม่มา ไม้ที่สองมาแต่ว่ามาแล้วน่าจะเป็นตัวเมียหรือลูกนกนี่แหละ ไม่สู้นกเลย เดี๋ยวผมจะไปลองขึ้นดูอีกสักไม้หนึ่ง แล้วก็รอลุ้นกันว่ามีพี่ๆท่านใดได้ตัวบ้างหรือเปล่า แยกย้ายกันนะทุกคน มาทุกคนผมกับอาจารย์ชัยกำลังจะเดินเข้าหมายนะครับ ช่วงเช้าเป็นยังไงเล่นไปเมื่อเช้า
เมื่อเช้านี้มาสายครับผม กว่าจะมาถึงบ้านคา
เก้าโมง
บ้าน บ้านโป่งนะ บ้านจันโตจันโปนี่โอ้โหสามโมงครับผม กว่าจะได้ขึ้น
อันนี้เราก็
นกนกก็มีครับผม แต่ว่าไม่เข้าร่วมครับผม
เออ
หรือว่าจะเป็นนกต่อไม่หมานไม่เก่ง ไม่ร่วมเลยครับผม นกต่อเล่นไม่หยุดเลย
นี่เราก็จะเข้าหมายกันใหม่ครับลกครับไม้ป่า ไม้ป่าลกๆไม่รู้มีตัวหรือเปล่า ก็ลองจิ้มจิ้มดูครับลองเช็คดู ถ้ามีตัวก็ไม่แน่อาจจะเข้า ไว เดี๋ยวรอลุ้นรอติดตามมันครับ
จักริ้ว
อาจารย์โทรมาก่อนหมู่เลยโทรมาก่อนเพื่อนเลย
เหรอมาครับผมพี่น้องตอนนี้ผมอยู่ที่
หมู่บ้านนี่ก็สองสามสายนะสิมาเอานี่
ว่า
ผมอยู่ที่บ้านจันโป๊ะครับนี่จันโป๊ะสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับ
เออวันมื่อนี้มาเที่ยวบ้านจันโป๊ะนี่ครับอาจารย์โตสวัสดีครับจันโต
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้เสือสวยเนาะ
เสียโอ้เสียงามครับเสียแล้วเนี่ย
โอ้เสือเสืองามเสืองามเฮ้จันโป๊ะเสืองาม
น้องใต้ไอ้มาใส่ครับ
เออ
ทีมงานม่วนไง่กรุ๊บ
มื่อนี้เขาเฮ็ดกับข้าวกินครับผมอาจารย์ใช้เป็นเชฟมานี่ ก้อยเนื้อครับโอ้โห
เอาจักแป๊บจักแป๊บจักแป๊บแป๊บแป๊บ
นิ่งนะ นก
ฮะ
จิ๊บขวบน้อยๆขวบสองสามเดือน
เอาเนาะ
ตอนนี้ยักษ์ตัวหกตัวหกตัวครับคันบตีรุดเดี๋ยวเดี๋ยวแปด
เจ็บเจ็บไป
อ่ะ
เนี่ยตัวเนี้ยจอดเลย
แม่นเนาะ อารมณ์ดี
ว่าพิษตัวที่กันนะ บอกไปบอกไปรับประกันเอากงไปเลยบอกมันบอกงอกกงไปเลย
กงนี่กงนี่พันห้าแต่กง
ยับ
นกเลยนกสองร้อย
นกสองร้อย
เอากงไปเลยได้ยับฝ่าไปเอาไปใส่เปลี่ยนญี่ปุ่น แต่เพื่อเอาใส่ต่อมันเลย
อันนี้อันนี้ปกติสิคันอยู่เขาตกใจ
จังไปหากรงค่อยๆทยอยมัน ให้มันไปใส่กับพื้นที่ก่อนให้มันอยู่คุ้นเคยกับพื้นที่ก็เป็นของมัน
ตัวตัวนี้ไม่ต้องใส่เนาะ
บ่ใส่บ่ใส่เหม็นใส่แต่เลือดปาดเลือดใส่เลย
เขาไปแกงไปยังกับไปแต่อยากไปอยู่เลยเขาอยู่ดิ
ปาดใส่เบิดเลย ไปไปที่ละไปน้ำมูผมเนี่ยไปย่างไป
อาจารย์ผมยังบ่ว่างดิ
เออถ้าว่างไปได้นะ
ครับครับ
แล้วก็โทรหาผมเด้อโทรหาโปก็ได้โทรหาผมก็ได้ ไปน้ำกันครับ ไปมันม่วนน้ำกัน
ไปมวนกินขอบปลานะกันได้
เออ
อย่างมีคน
ซุ่มนั่นจักใดว่าใดเด้ซุ่มไปเมืองการ
อย่างนั้นบ่มีคนขับรถสิไปกินเมามาแล้ว
แล้ว
หารถถึงที่
มอดตะโดนแล้วบ่เนี่ย
ผมบอก
สังหารตัวนี้
ผมมาประมาณบ่ายสองหน่อย
ขึ้นได้ โอ้
อ๋อตัวนี้มันบ่แม่นนี่หว่า
แมนแมนมันแตก
ใส่อยู่บ่นี่ ของแท้
ขึ้นไม่ใส่ขึ้นไม่ใส่
มันมันบ่ชัดเจนว่า
อืม
มันแตกแล้วน้ำเข้าบ่
มีน้ำเออน้ำเขาอืมลงเย็น
เฮ้ย
น้ำเขา
มันหัว
อืมบ่ดอก
มันบ่หรอ ไปทำงานกับพ่อเลยเหรอโอ้ย
นี่ตัวนี้เลย
พูดพยาถึงพ่อ
ไปเบิ่งในยูทูบ
ตัวเมื่อเช้านี่ตัวนี้ลง
คิดเลย
อ่า
อ๋อปีเสื้อหลังไหม
อ่า
เสื้อหลังนี่ติดกันเลย
อ่า
ดี
ใส่ชุดเลยเนาะ
บ่เสื้อหลัง
ยัง <laughs> หม้อไฟกำลังขี้เดือด
เดี๋ยว
จะกินแซ่บๆต้องใจเย็นปะ
อืมใจเย็นรอแป๊บนึงได้สดน้ำมันคอหน่อย
เดี๋ยวกินแป๊บแป๊บได้กะเพราก่อน
มาอาจารย์โตเป็นยังไงบ้างต่อนกวันเนี้ย
โอ้มื้อนี้แห้วครับ
อื
วันนี้โอ้วันนี้อากาศมันก็ไม่ไม่แอมเลยเท่าไหร่ลมมันแรง
ม อืม
แล้วก็ไปสายด้วย
อืม
อีกอย่าง
ร้อน
เราไปก็กว่าจะถึงก็จะสิบโมงแล้ว
ในบ้านมาคันเราเนี่ย เนี่ยแต่ขาดหาด
อืม ก็เลยไม่มีแต้มกันเนาะวันนี้เนาะ
เมื่อมีแต้ม
เออ
นกป่าก็พอมีแต่ว่าเวลาคันขึ้นไม่มันมามองห่วงห่วงห้ากิน
เข้าบ้านอย่างเดียว
อืม
คันคันโต๊ะแป๊บเดียวก็ไปห้าลงห้ากินเงียบ
เออแล้วก็ลมด้วยเนี่ย
ลมก็สายๆมาก็ลม
อืม
ตอนนี้ลมยังไม่หยุดเลยเนี่ย
อ่า
อืม
ลมแรงมากเลยครับตอนนี้
ครับอ่ะ
ต่อยาก
เออ
มันมันก็ไล่เลี่ยกันนะ
อ่ะอาจารย์โป๊เป็นไงบ้างวันเนี้ย
อ่าสวัสดีครับ วันนี้ มันอยู่หวานอยู่
<laughs> หมานอยู่เออ
หมานขายนกครับ
มัน
เออ
หวานอยู่พอได้อยู่
มันมันพอได้อยู่
อืมวันนี้เอาไว้หลอนไปเนาะ
ครับ
ไม่มีแต้มเนาะ
วันนี้ไม่มีแต้มวันนี้
อากาศไม่ดีเออโทษไปมั่วแล้วเรา
อากาศไม่ดีแล้วก็ อย่างว่านะ
อืม
เราไปผิดจุดผิดตำแหน่งด้วย
สายด้วยเนาะ
สายด้วยมันเดินทางไกลด้วย
อืม อืม อ่ะอาจารย์พลเป็นไงวันนี้เรา
แห้วเหมือนเดิมแล้วครับ
อืม
สายแห้ว
เออสายแห้ว
เอาตัวไหนมาบ้างแสนคม
เอา แสนคมก็มาหาอุดมาเลย
อืม
มาเคาะสนิมมือ
อืม เป็นไงมีนกมาร่วมไหม
ไม่ ไม่มี
อืม
เดี๋ยวให้
ไม่มีแต้มเนาะ
ไม่มีแต้ม
ให้เดี๋ยวให้ในกรงด้วย
น่ะ อาจารย์ใหญ่เราเป็นยังไงวันเนี้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงหน้าแดงแล้วเนี่ย
นี่เมื่อนี้แห้วครับ
อืม
แน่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 
บ่เขาร่วมพ่อไม่แล้วครับผมเรียนอยู่มื่อนี้สี่ไม่
เออ
ก็ถือว่านกมาคอสนิมครับผม
ขันมือยุดด้วยอาจารย์
เออ
คุณพเนียดขันมือยุดด้วยนะ
งานแข่งเจอกันครับผม
เจอกันที่เก่าเนาะ
เจอกันครับ
สามข้างข้างแรก
เออ
ม่วนไง่กรุ๊บครับผม
ก็ขัน
เอามาเคาะ
เออ
ว่าในข้างสาม
สนิมก่อนเนี่ย
เออ
นะขันมือยุดด้วยนะ
อ้าวพี่วีรศักดิ์เป็นยังไงบ้างวันนี้เรา
วันนี้ไม่มีแต้มครับไม่มีนกเข้าร่วมนกป่าไม่มีเลย
อืม อืม โอ้วันนี้มีแต่คนใส่เสื้อสวยๆเนี่ย
มีวันนี้
โอ้ยเสื้อสวยทุกคนเลยไม่มีนกเข้าร่วมเนาะ
เออไม่มีนกเข้ารวมนก
เออเรามาสายมาอะไรถือว่ามาเที่ยวหาพี่ชายสองท่านจานโป้จานโตมาเที่ยวเล่นด้วยกันมานั่งกินข้าวทานข้าวด้วยกันนี่เราก็ทำกับข้าววันนี้มีก้อยเนื้อแล้วก็มีต้มปลาดุก อ่าเป็นปลาดุกเอ่อเขื่อนนะครับ เออนี่นะทุกคนส่วนผมก็ไม่มีแต้มหรอกนกใหม่ขันบ้างไม่ขันบ้างครับผมเจ้าคมเพชร
เป็นยังละอาย
ก็ถือว่ามาเที่ยวเล่นกัน มาสนุกกันเนี่ยมาสังสรรค์ตอนนี้ตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านอาจารย์โป๊ะครับนี่
บ่ขันออกบ่ขันออกขันเสียให้เลย
นกนี่เยอะแยะมากมายที่อาจารย์โป๊ะ
ขันเสียให้เลย
ใครอยากได้นกก็ติดต่ออาจารย์โป๊ะได้เลย
ถ้าบ้านผมถ้าขันเสียให้เลย
นี่เรามีก้อยเนื้อครับวันนี้นี่ แล้วก็จะมีต้มปลา ดุก เป็นปลาเขื่อนนะครับปลาดุกเขื่อนเข้ารอบโอ้กำลังเดือด
เรียกว่าใจใจจะได้ไหมตอน ตอนนี้ใจจะได้ไหม
อันนี้แหนมบ่อย
แหนมแหนมแหนมขวคนไหน
ไอตัว
เจ็บข้อโตเออ เออ
มานี่มาใส่นี่ อืมทำไม
เอา
มันเข่าพเนียดตัวนี้มันเข่าอยู่
ทำไม
อืม
ทำไมทำไมจันใส่แล้วมาตะบัน
ไม่ยัง หมูมาหา
บ่ เนี่ยแหนมแหนมขว
เราลงแล้ว
อืม
ย่างอยู่
โอ้แหนม
มันขันอยู่
มาครับผมพี่น้องได้เวลาแล้วครับซับเซตเป็นที่เรียบร้อยครับผมกับเข่ามานี่โอ้หลายครับ ก้อยเนื้อครับ ต้มปลาดุกเครื่องเคลื่อนครับผัดเผ็ดหมูปลาครับย่างปลาดุกเคลื่อน
มันเรียก
อย่างหมู
ย่างหมูปลาครับ
อืมขวดแหนม
ขวแหนมครับนี่
กลางนะโยยุดป่า
มา
ต้มต้มปลาดุกว่าไว้ยัง
เอ่อต้มปลาดุกครับนี่
อืมสดน้ำปลาดุกปลาดุกปลาดุกคลองธรรมชาติครับ
สดน้ำมอนคอ กับก้อยเนื้อโลนึงนี่นี่พี่น้อง ยัดเข้าไป
อืม ยัดเข้าไป
ผัดเผ็ดหมูปลาครับนี่
นี่มันก็ได้ได้ที่ดัง
โอ้แซ่บครับแซ่บ
กินกินกันอยู่บ้านจานโป๊ะครับ
มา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 
หมอ
แซ่บแซ่บครับ
มาโป๊ะมาเอาเนื้อแกมาน้ำห้องพี่มานั่งพี่ เขาน้ำกันแซ่บๆบ้านนี่
อาหารบ้านๆครับผม
สี่โมงบอกตอนนี้
เขาหลงเมื่อ
เอาเลยเอาเลยเอา
เออเออ
ใส่สดน้ำมึงนะ จึบเอออ่ะ
ชั่วโมงนี่มันไหนมันมากินเบียร์
นี่นี่นี่ก้อยก้อยก้อยโอ
เอ่อพ่นชิมก้อยแล้วนะ
้
แบบแบบ
จึบเออ
อืม
แซ่บแซ่บ
บ่กล้าสด
แม่โยน
เออ
มาสอนมันย่าน
บวงลงกระลางอีก
เออเออ
พักบ่
อาจารย์เนี่ย
มาครับบริกินกินอยากเด้อพี่น้องเลย
ไอ้พี่ลองมึงกันนะ
ป่า
ก้อยเนื้อครับ
จำไงครับ
ไอ้ก็พัฒนาการ
เออคำใหญ่ๆล่ะ
มานั่งมานั่งมานั่ง
เออมันยาก
จึบเอ้ย
อืม
ใส่สดน้ำต้มบ่
อืม บ่มีแขวพี่น้อง
เออ
หืม
นี่ครับ
อืม
มันไม่เกี่ยว
อืม
ไอตัวชิมมันยังไง
บ่มีแขว
ก้อยเนี่ยครับน้องมีมือเมื่ออาจารย์บีครับก้อย
ก้อยอ่ะ เออก้อย
ก้อยขมครับ
บ้านๆเฮา
มันบ้านโอ้เห็ด
มีหยังก็ใส่ไป
โอ้ครับว่าไงแซ่บครับ
พูน พูนจาน
อืม
อืมแค่เพื่อเขาครับมาหาไอ้มาหาไส้ก็ได้กินกับเขาวกับน้ำร่วมกัน
อืมแต่พวกเขา
มาแล้วครับ
แนวกินเยอะแยะเลยเนี่ย
อืม อันนี้ต้มปลาดุกเขื่อนครับ เนี่ยพวกคนไปดักไว้ เขาท่าดีอยู่ เนี่ยผมแบ่งออกมา ต้มปลาดุกเขื่อนนะผมอยากลองซิมมึงปลาดุกเขื่อน
มาน้ำข้นกินเราแล้วมัน
นี่เกี๊ยว
กินมาเปิดเลย
<laughs>
อืมมีเจ้าวะ
มามามานั่งมานั่ง
อืม
กินข้าวด้วยกินข้าวด้วย
ขนมกันครับ
ครับ อืมอืมกลับบ้านครับกลับโปะอืม
อ่า
เจ้าบ้านเจ้าบ้าน
อ๋อเอาเลยเอาเลย จวด สดเอา
หลายอย่างเลยครับของห้องมันเนี่ย
เรื่องของแซ่บ
อืม
ผิดไปแล้วประมาณ
แกบอกกันเนี่ย เนาะ
ผิดไปแล้วมันหกชั่วโมงแต่กระแสเพื่อเขา
อืม มันเป็นสี่โมงหรือเปล่าเขาเนี่ย
สี่โมงกันดิอย่างแต่
กิน
อย่างแต่ตีสามบ่
กินข้าวเที่ยงแล้วเขาแรงแล้วฮะ จะเศร้า อันนี้ พัดแหนมบ่เนี่ย
ความแหนมครับความแหนม
ขวแหนมครับ
พัดแหนมแบบ
แม่ตัวเฮ็ดมาฝาก
อาจารย์โปจะกินเด้อ
อืมครับ
บ่หมูก็ยังบ่ทันกินเด้อ
อืม
ใส่พริกใส่ลูกโดด
ใครกันเด้อ
ครับอืม
น้ำเด้อ พัดลูกนมใส่น้ำมันแซ่บ มันเนี่ยโอ้ยข้าวเหนียวแซ่บ
ทีมงานม่วนไง่กรุ๊บครับมือ โอ้แต่ละคนใส่เสื้อไม่ใช่ตัวงามมึงไง
ตักลูกโดด ตักตักลูกโดดใส่พร้อมตัวแหนมเนี่ย
ด้วย เนื้อผ้าดีครับเนี่ย
อืม อืม
โอ้ยหน้าหนาวพอดีเลยหุ่นคักเลย
มันมันมีข้าวเหนียวมันกินแล้วมันหิวเข่ามันมีแต่ข้าวสวย
เอาเลยเอาเลย
เฮียมันไม่กิน
งานงานแข่งเหมือนกันกับทักทายกันนะครับ
อืมเจอทีมงานม่วนไง่กรุ๊บกับทักเด้อเด้อ
ทักทายนะครับ
ต้มปลาดุกครับ
เนี่ยต้มปลา
อืม
บอกกันถึงเราครับผม
ดุกเคลื่อนครับ
ต้มปลาดุกนาปลาดุกเขื่อน
โอ้ โน่นอะได้สดน้ำเลย
อืม เขาท่า
เขาท่าเนาะ
ลองคอลองคอ
เขาท่าปานเรือ
อืม
นี่สาวบอลแหนมป่ะ
มันเต้นน้ำกินแซ่บๆไหม
ลองเอามาให้ว่า
ซ้อนตักเลย
เนี่ยผัดหมูก็แซ่บ
นี่ไม่เคยกินต้มปลาดุกนะนี่แหละเพิ่งจะได้กินนี่แหละ
ซ้อนตัก ซ้อนตักครับมึง
เนอะ
จับจับให้ลูกโดนน้ำ
<laughs> อืมที่จะบอกเมนูอ่ะ
ลูกโดนห้าม
เออมันมอนข้อดีผมว่ามันมอนข้อดี
จับ
เพิ่งจะเคยต้มเคยแต่ต้มปลาช่อน
เอาลูกโดดใส่น้ำดิ มันเข้ากัน
อืมบ่เห็นแล้วลุง
เดี๋ยวมอนข้อดี
อืม
แซ่บด้วย
ต้มมันเป็นมอนข้อ
อืม
ตำแก้ว
เอาเลยเอาเลย อืมน่ากินนะ
อืมไป
แล้วสิกินนี่ยังมันหลายคนเนาะ
เออพัฒคารเนาะ
หลายอย่างเนาะมันจะได้แซ่บ
กินบ่ถือกว่ะ
อืม
เอาก็พัฒคารมา
เนี่ย
อืม
ก้อยก็แซ่บว่ะ
ก้อยก้อยมันจัง
อืม
แซ่บจานไทย
อืม
ครับใหญ่ๆ
เออ
แบบของมักพี่น้อง
เออ
ของมัก
ก้อยนี่เฮ็ดจังไดกินน้ำไหนก็แซ่บ
มาตะก้อย
อืมไม่ได้ก้อยขึ้น แค่นั้นแซ่บ
ก้อยน้ำเนื้อก็แซ่บว่าตะก้อย
น้องเมียจะซื้อก้อยไว้จักดอกอาจารย์โตเนี่ย
เมื่อ
อืมมึงก็บอกไป
เราล่ำเบิดแล้วเด้
กินน้ำไหนก็แซ่บเพราะว่า
อันนั้นมันปาด มันโก
โอ้ปลาดุกนี่เขาว่ามันอร่อยอยู่อยู่ใส่วะ
มันคือจวดแต่เลยตัวไหนวะ ฮะ
ต้มมอนข้อเนาะ
อืม
ตัวไหนคือจวดแต่วะ
ต้มน้ำมอนข้อ
โอ้ยเขามาปากเนี่ย
นกไม้ว่านกไม้เออ
นั่นนกไม่อะ
นกกี่เดือนนกไม้มึงหกเดือน
สองสามเดือน
อืม
ข่อยพี่น้อง
นกเก่านกประมาณปีหนึ่งข่อยก็มา
เอ อ
ง่ายง่าย
นกมึงหกเจ็ดเดือนแล้ว
นะ
มาถึงมาถึง
อือหือ
มือ
ครับ แคบนอนหิวเข่า
จักจักเหมือนหมอตัวไหลมันตัวไหลอ่ะจำไม่ได้
จำไม่ได้
แต่ว่ามันจะเสียงดีนะเอาขึ้นอ่ะ
ไปบริกินแล้วนี่ ขนมปังปังยัง
คัดไว้ก็จวดๆเลย
แมนแมนแมน
ก็กูแปลกคนวะนกตัวเป็นไดขันขึ้นกูเสียงดีเบิด
ยู
คนมักนกเนาะ
เขาต้องพลาดใน
แม่นบ่
อืม
ป่า
อืมเมื่อเขาไปนกเขาขัน
อืม
คนมักมักเบิด
เนาะ
เขาเครือข่ายเปลืองอาหารอีก
ฮะ
เออ
จอจะสามแต้มผมไม่ได้ขึ้นกองเพราะแต้ม ปล่อยเบิร์ด
กูขึ้น
เออมอนข้อดีขนาดนั้น
ลง
อืม
อุ่นๆเนาะ
อืม
เด้ เออ
นี่อยากมาดูไหมนี่ชักถึงมันอ่ะ ถึงแหนมเอาได้เอายังว่าเออ
เนื้อ เนื้อแขนดีขนาดเนาะปลาดุกไอ้เคลื่อนเนาะ
มัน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 กินสบายใจดี
เสือเลยเสือ
น้ำ
เสือมันสี่หน่วยเนี่ย
ทำยังไงพี่
อืมแต่เมืองจันทร์ใช่นะ
ทำยังไง ที่มันหาอย่างนะ
นะฮะ
เออ
สี่กุกก็มี
กินต้องไป
ฮะ
โอ้สี่กุ๊กก็มีอีกแล้ว
อืม
จะได้อะ
นายชัย
กินให้เหลือมั้ง
มันเด็กใส่กุ๊กอีกกุ๊กนึงเออใส่กุ๊ก
กินให้อิ่ม
ฮะ สี่กุ๊กมันก็มี
บอก
ไม่ได้พาไปต่อบักซีกุก
บ่อยู่ใส่ไอ้
ญี่ปุ่นยวน ว่างน้ำเขียว
เหรอ
จุกเชียงไงโอ้ซีกุกเต็ม
หืม
บอกเพิ่นเพิ่นบ่เสียเพิ่นไปพาเขาหูอีหลีว่ะ
สิพาไปแล้วอาจารย์โตว่าไปหุ่นไปหุ่น
ไอ้แล้วเห็นบ่ มันหนามันหนาตบอีหลีเลยน้อง
เราไปแก้มือไหม
สิแวะสิแวะไอ้ข้อเขานี่แหละ
เหรอ
สิแวะแต่แต่เศร้าเด้ขันแวะเฮาต่อแถวนี่มันก็ได้เสดออยู่แล้ว
ใส่ข้อเขาไหน
อืม
มึงออกหนากูกูน้ำหลังมึงดิ
แต่ว่าบ่ต่อมองนี่มองมองที่ว่าไปกับ ไอ้ทีมงาน
อืม
มึงไหน
ฮะคนนี้เนี่ย
เคยไปแล้ววะ
เสียงใหญ่เสียงหน่อยถ้าเราขังไว้สี่กุ๊ก
อืม
ตอนไหน
เนี่ย เนาะ
ตอนไหน
เขาล่ม บอกเขาล่มอ่ะ
ตอนไหน
ถ้าเราได้แล้ว
มันนี่
มึงบอกกูตอนไหน
ขังไว้
อืม
เขาจะทัก
เดี๋ยว
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
มาหาเราเรียน
ไม่รอบหน้าเฮา
สี่กุ๊กสามกุ๊กเนี่ย
มันก็ไปเห็นป่ะ อืม
อืม
มันหาไม่ค่อยมีเลยเดี๋ยวนี้ในป่าเลย
มึงก็เว่า
รอบหน้า แก้มือไหม
น่าเขาว่าว่า
นี่สอนบ่ล่ะพี่
อืม
มึงตำตะอ้วนมากกูก็เลย
จะตอนแจ้งแห้งเลย
สนหัวเลย
เราเราอยากอยาก อยากมาเบิ่งหมายมาเบิ่งพวกเขาไปกลางวันจะคนนั่นสินะ
อ๋อเหรอแต่ว่าน่ะนะ
แต่อ้วนอ่ะ
เมื่อซื้ออย่างยังไงพาไปจอดอย่างเงี้ย มันบ่แม่นแล้วอย่างงี้เออ
แล้วพันเข้าใจเพราะเขาไปหลายคนสินะอืม
แล้วไปใส่ตรงนั้นเออไปจุ่มกันอยู่สิ
แม่นนะ
โทรมาให้โปอีก โอ้กูนี่วางไหนเว้ย
เขาบอกว่าอู้ พาต่อเออจิ้มจิ้มไว้ก็นั่งคุยกันเขาบอก อืม
อืม
นั่งคุยกัน เออ
มันบ่แม่นสายเมือง
ที่ได้มา
ว่าง่ายจุ่มๆไปนั่งคุยกันเขามาต่อก็อีกได้นกคนเนาะ แต่ยางต่อยังไม่ได้อยู่ โอ้เผ็ด